เอากลับมาแล้วครับผมกับเบรก2ของยกกำลัง8ประเด็นร้อนออนเฟซวันนี้
ครับผมก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองอย่างที่บอกไปจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีประเด็นร้อนที่มันแบบ
ครับ
หนักหนาสาหัสอะไรนะฮะมาวันนี้เป็นเรื่องเงินเงินทองทองหลายคนก็ตื่นเต้นเพราะว่ามีธนบัตรใบละ500
ใช่
บาทออกมาใหม่
ครับ
ยังไม่ได้เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเยี่ยงเดียวกันแต่เห็นภาพพัน
นี่เขาใช้มา2 วันแล้วนะครับก็คือ
ครับผม
ออกใช้เนี่ยจ่ายออกมาเนี่ยจากแบงก์ชาติเนี่ยก็คือเมื่อวันที่12 วันนี้ 14 อ่ะ
ครับ 2 วันที่14ก็ 2 วันแล้ว
12 12 13วันนี้ 14วันนี้วันที่3แล้ว
ครับ ครับผม
ยังไม่เห็นเลยมีแต่แบงค์พัน
ทำไมต้องเปลี่ยนนะทำไมแบบเก่ามันก็สวยนะคุณ
ก็ไม่รู้นะเราก็อ๋อที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่านี่เพราะว่าแบบเก่าเนี่ยอาจจะมีการปลอมแปลงได้ง่าย
เหมือนกับว่า จ้า เออถูก
คือแบบใหม่เนี่ยนะแบบใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่มเทคโนโลยี
ครับ
ต่างๆนานาในการพิมพ์ในการใส่เข้าไปรายละเอียดต่างๆเนี่ยทำให้คนปลอมเนี่ยจะปลอมยากขึ้นแต่เราอ่านแล้วก็แยกปลอมยากขึ้นจริงนะ
ใส่เข้าไป ครับ ครับผมอย่างช่วงที่ปลอมคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยได้ยินข่าวก็คือใช้ เครื่องถ่ายเอกสารสีถ่ายหน้าเดียวเลยนะคุณ
ครับ
แล้วก็ตัดขนาดเท่าของจริงเลยแล้วก็ไปจ่ายอ่ะแล้วตอนจ่ายหน้าที่ถ่ายเอกสารมาแล้วสำเร็จด้วย
ก็ยังสำเร็จ
แล้วคนมาใช้มาเช็คก็คือมาทราบตอนหลังตอนนับเงินว่าอ้าวตายนี่โดนใบปลอมนี่หว่า
โอ้จริงๆจริงๆบางทีต้อง
สีมันใกล้เคียงมากอ่ะ
แต่เราก็เข้าใจนะบางทีเหมือนร้านค้าที่ขายของได้
เยอะๆรีบๆครับ
มีลูกค้าเยอะๆรีบๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทันสังเกตเพราะฉะนั้นสังเกตหน่อยเถอะ
ครับ
อาจจะ แบงค์500ขึ้นไปก็ได้แบงค์100ก็ได้อะ
อ่า
ดูขึ้นมาเพราะ
นะจริง จริงๆถ้าแบบยุ่งจริงๆไป500อย่างที่คุณปันปันว่าตอนแรกนะ
คือแบงค์20 คงไม่พยายามปลอมแต่ว่าถ้าแบงค์500แบงค์พันเนี่ยดูหน่อยเถอะ
ถูกไหม ดูน่าจะมีเขา
อย่างน้อยดูหน้าหลังอย่างที่คุณแอนดี้บอกเนี่ย
ครับผม
มันปริ้นหน้าเดียวเลยนะ
มันเป็นหน้าเดียวค่ะจำได้ใช่ไหม
แล้วมันยังเอาไปซื้อได้เลย
แล้วก็ดันแบบพอแม่ค้ามาเห็นทีหลังตายแล้วตัวเองกำไรทั้งวันเลยนะบางที500 ใบเดียวอะ
แต่อย่างบางคนเนี่ยขายของเนี่ยทำธุรกิจมาแบงค์ได้มาแบงค์จริงนะ
ครับ อืม
ทำหายเป็นฟ่อนๆเลยคุณผู้ชม นี่ไม่รู้จักคุณค่าของเงินเลยไม่รู้ดูแลให้ดีเลยใช่ไหมคุณแอนดี้ ฮะ วันก่อนทำหายไปกี่หมื่นครับทำหายนี่คุณผู้ชมไม่ได้โดนโกงไม่ได้โดนหล่นหาย นี่คุณเป็นอะไรครับโอ้โหนี่ผมร้อนคุณร้อนมาถึงนี่เลยครับผม
เป็นปลาทองเนี่ย พูดไม่ออก
ความร้อนตัวของคุณนี่แผ่มาถึงนี่เลย
ความสะเพร่าของผมเอง
เอาไปดูแบงค์500แบบใหม่
ครับ
แบบใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นแบบที่16 นี่นะฮะก็
ครับโอ้ออกกันมา 16แบบแล้วเนาะ
ใช่เราเข้าไปดูใน Facebook ของ
คุณศูนย์การธนบัตรสุราษฎร์ธานีครับผม
ใช่ศูนย์
ศูนย์จัดการธนบัตรสุราษฎร์ธานี
ธนบัตร ครับผมอันนี้เป็นแบงค์500แบบใหม่ก็เขาก็มีการมาโพสต์บอกกันนะครับเผื่อเดี๋ยวประชาชนจะงงว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยนี่แบงค์500เราไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะก็มีการเอามาโพสต์ครับนี่เป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยสีสันสดใสนะครับก็ยังคงเป็นสีม่วงแต่เขามีการเพิ่มรายละเอียดเยอะมากขึ้นในการที่จะดูว่ามันเป็นแบงค์ปลอมหรือแบงค์จริงอะไรยังไง
ครับผม ครับผม เออ สวยงาม ครับ โอ้ ครับมีข้อสังเกตยังไงบ้าง
อันแรกเลยจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะอันนี้เราสรุปมาคร่าวๆนะครับ
ครับผม ซึ่งเท่าที่ผมว่าเท่าที่คุณปันปันจะสรุปให้ฟังก็พอสังเขปแล้วแหละว่าดูแยกได้
ฮะ ใช่ใช่ใช่ หมึกพิมพ์พิเศษสลับสีพร้อมตัวเลขแฝงนะครับบริเวณลายประดิษฐ์สีทองจะสลับเป็นสีเขียว
ครับผม ครับ
เมื่อพลิกเอียงธนบัตรมันจะเวลาเอียงเนี่ยมันจะเป็นสีทองเหลือบเขียวอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะเคยเห็นกันนะครับโดยภายในเนี่ยมีตัวเลขอาราบิกซ่อนอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ ครับผม คือสลับกับเลขไทย
นะฮะอันนี้นะครับลายน้ำอันที่2ลายน้ำพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันตัวเลขไทยที่เป็นตัวเลข500เป็นตัวเลขไทย
ครับ ครับผม จ้ะ
นะครับจะมีความโปร่งแสงเป็นพิเศษมองเห็นชัดเจนส่องกับแสงสว่างก็จะเห็นว่ามันโปร่งแสงมองทะลุได้ไม่ได้ทะลุชัดขนาดนั้นแต่มันโปร่งแสงนะ
โอ้ ครับผมแล้วเขาก็บอกว่ามีแถบฟอยล์3มิติด้วยนะมีตาสัญลักษณ์ของงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
80 พรรษาเมื่อวันที่
ครับ
5 ธันวาคม 2550 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตรงกลางตราสัญลักษณ์เนี่ยจะมีตัวเลข
ครับ
500 ไทยเมื่อพลิกเอียงจะเปลี่ยนเป็นตัวเลข500 อาราบิกขออภัย
ไม่เป็นตัวเลข 500สากล อาราบิกแล้วพลิกเอียงเนี่ยเป็นตัวเลขไทย
อาราบิกพอพลิก ตัวเลขไทย ครับผมแล้วก็อันดับที่4นะครับจะมีแถบสี่เหลี่ยมครับผม
ต่อ
เคลื่อนไหวสลับสีนะฝังในเนื้อกระดาษครับธนบัตรที่ด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อเปลี่ยนมุมมองและเมื่อพลิกธนบัตรขึ้นลงนะครับจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเล็กสีทอง
ครับ
เลื่อนไปมาระหว่างด้านซ้ายและด้านขวา
ครับผมอันที่ 5เลยนะครับหมึกพิมพ์พิเศษสีเหลือบเหลืองจะปรากฏแถวตัวเลขอาราบิก500และแถวตัวเลขเป็น500เลขอาราบิกนะฮะแล้วก็เป็นแถวตัวเลขไทย500สลับกับลายประจำยาม
ครับ อาราบิกครับผม ครับผม
ในแนวตั้งสีเหลือบเหลืองนะครับนอกจากนั้นสำหรับคนที่มีความรัก
ครับ ครับ
ก็คือความรักทำให้คนตาบอดนะ
ตาบอดโอเคครับ
หรือว่าพิการทางสายตาอย่างเงี้ยสมมติ
อันนี้ นั่นเองครับผม
คุณแพนเค้กเงี้ย
คุณแอนดี้อ่ะก็โอเค
คุณแอนดี้เหรอ
เอาสมมุติผมก็ได้ใกล้ตัวนี่แหละ
อุ้ย เหมือนกันเลยนี่คุณแอนดี้นะ
อุ้ย
คุณแอนดี้
ครับ
เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็คุณแพนเค้กเงี้ยความรักทำให้คนตาบอดผมเนี่ยไม่เป็นเลยผมไม่เป็นเลยนะ
อ่า ครับ ก็เลย จ้า
เขาบอกว่าสำหรับคนพิการหรือว่าบกพร่องทางสายตานะครับ
ครับ
รูปดอกไม้สีม่วงเข้ม3ดอกตรงไหนเอ่ย
สีม่วงเข้มสามดอกซ้ายมือหรือเปล่าปกติมันจะ
มาจากตัวอักษรโรมันที่เป็นตัว F นะครับในอักษรเบรล
ครับผม
โดยธนบัตรชนิด500 บาทแบบใหม่เนี่ยสามารถแลกได้นั่นแหละก็มันเป็นอักษรเบรลนะครับก็
ครับ
ลองเอามือลูบๆดูมันน่าจะแบบว่านูนขึ้นมา
ใช่คือปกติแล้วเวลาผมเคยซื้อลอตเตอรี่คนซื้อลอตเตอรี่คนขายลอตเตอรี่ที่เป็นคนพิการทางสายตาเนี่ยเขาจะจับแบงค์มาลูบดูมีมุมเขาจะเหมือนรู้กันว่าถ้าเป็นแบงค์ร้อยจะมีมุมยังไงนู่นยังไงใช่ครับผม
ครับ เนี่ยแบงค์จริงแบงค์อะไรอย่างเงี้ยอย่างอันนี้เขาก็จะดูตรงดอกไม้นี่แหละนะครับว่าเป็นตัว F ของอักษรเบรลนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะสามารถไปแลกได้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะเขาเปิดใช้มาวันนี้วันที่3แล้ว
ครับผม ใช่แล้วหลังจากที่โพสต์ขึ้นมา Facebook นะครับของ ศูนย์จัดการธนบัตรสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็มีคนเข้าไปกดไลค์กดแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะเลยนะ
ครับ คอมเมนต์คอมเมนต์ว่าไงบ้างไปดูคอมเมนต์ของผู้คน
ครับผม ครับผมเขาบอกว่า มีสาวท่านหนึ่งท่านแรกบอกว่าสวยงามมากค่ะเห็นแล้ว
ครับชื่นชมคนออกแบบค่ะไม่ใช่อันนี้
ใช่แล้วครับ
อันนี้
อันนี้ จ้ะ
อันไหนวะอันนี้ เป็นธนบัตรที่มีการพิมพ์คุณภาพสูงมากนะครับลองเอาของหลากหลายประเทศเทียบดูได้เลยเห็นไหมของเราถือว่าเป็นคุณภาพสูงนะอยากทราบว่าทำไมถึงไม่มีตราภปร
ครับผม โอ้อันนี้ทำไมล่ะ
เขามีตราสัญลักษณ์อันนี้ไงแล้วไงที่เราบอกไปครบรอบ80 พรรษาใช่ไหม
และครบ รอบใช่ไหมงานเฉลิมพระชนมพรรษา80พรรษาแล้วอ๋อมันใช้แทนกันได้ครับผม
ก็คือมีตรานั้นแล้วนะครับ เขาใช้ตรานี้แล้วนะจ๊ะ
อ๋อจ้ะ
ก็เลยมีแล้ว
ครับ
มีอะไรอีกนะสวยครับสีสันสดใสสวยมากชื่นชมคนออกแบบโอเค
ครับผม
อันต่อไป อันนี้บอกว่า
หลายท่านเห็นแบบแล้วนะแล้วก็บอกว่าอยากจะแชร์ไงว่าแบบขอแชร์หน่อยนะคะแบบเป็นแบบใหม่อยากให้เพื่อนได้เห็นกันอะไรอย่างนี้
นะครับผมส่วนใหญ่ก็ชอบนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครที่แบบว่า
ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถามขึ้นมาถึงเกี่ยวกับเรื่องของตราภปร
ขุ่นข้องหมองใจ ตราภปรแต่ไม่เรามีตรา
ครบรอบเฉลิมพระชนมพรรษา
เฉลิมพระเกียรติครบรอบ 80 พรรษาแล้วนะครับ
ใช่แล้ว